สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาถึงนั้นนะครับ ทะเล สีสวยมากนะครับนี่ โอ้คลื่นแห้งขนาดนะครับ <laughs> ครับ ยังไงคิด ตอนนี้เขาจะมา เอาบรรยากาศ พอดีว่าเปิ้นจะมาหา แมงจักจั่นทะเลนะครับ มันว่าเดี๋ยวจะมีวิธีการทำเดี๋ยวคอยติดตาม โอ้น้ำทะเลนี่งามขนาดนะครับหาดนี่ ครับ <laughs> นี่นะครับเราวันนี้เรามาปิกนิก มาหลายคนนะครับมาครับ น้องโอนะครับ ปิล่าไอ้นงนะครับแล้วพี่สาวไอ้เบาลูกสาวบนแหมนะครับไม่เอว คือนี่น่ากลัวแต่เลยนะครับ เดี๋ยวจำเป็นได้เอาขวดมาใส่น้ำทะเลไปฝากแฟนคลับที่บ้านนั่นเนอะฝากตาเสิร์ชเขา <laughs> ครับเซลฟี่กัน ครับ เราจะไปเก็บบรรยากาศทางบนเพิ่นนะครับเปิดมา วันนี้จะมาหาจักจั่นทะเลจะไปติดตามว่ามันทำกันแบบไหนนะครับ โอ้นี่เพิ่นกำลัง ขุดหา ดูวิธี ตัวทอดนี่อร่อยมาก <laughs> ฮะอยู่ลึกครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นตัว
เดี๋ยวเนอะไอ้ทายเลย
ครับ นี่ครับ อ๋อ นี่นะครับจักจั่นทะเล
ครับมันอยู่ในทรายครับผม
เราสังเกตหูมันจะได้ครับนี่
มันจะมีเป็นตายิบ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 เนี่ยครับเนี่ยนี่ครับ ได้แล้วตัวแรกตัวแรก
<laughs> แล้วตัวแรก น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราสังเกตหูก่อน
มันมีห้วยมันจะอยู่
มันมีหูกะ
ครับ แล้วถ้าคืนมันตีเอาใจนะมันเข้าครับ
อ๋อกะ
ครับ
<laughs> โอ้เห็นน้ำก็น่ากลัว นี่มันใช่สวิงนะครับคุณ <laughs> โอ้หน้ามันแห้งนะครับน่ากลัวกันครับ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเก็บบรรยากาศใกล้ๆ วิธีหาจักจั่นทะเล ระวังนะลูก นี่ใจสวิงนะครับเนาะ เห็นไหมครับ
เป็นเรื่องนี่
อ๋อนี่นะครับตัวขาวๆ คล้ายๆตัวจักจั่นเนาะจักจั่นบ้านเฮาแต่มันเป็นของเป็นอยู่ทะเลนะครับ
ใช่จักรจันทร์ น้ำก็เอาของนี้กันเก่งไว้น้ำนะ
อ๋อ ครับ <laughs> โอ้นี่นะครับ
ไหนครับ
เออ
จักรจั่นเหรอครับ อู้ขอดูหน่อยนะครับ
อ๋อ
เรียบร้อย
<laughs> ครับไหนดูชัดๆหน่อยเนาะ
จักรจั่นทะเลครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นะครับ
อ่ะ
อ๋อเวลาเรามาทำกินนี่ทอดครับ
เจ้าจุ๊บแป้งทอด
อ๋อจุ๊บแป้งทอดกินได้ทั้งตัว
เจ้าได้ทั้งตัวเลย
อ๋อครับครับครับ โอ้เดี๋ยวคอยติดตามเมนูนะครับ <laughs> จักจั่นจักจั่นทะเลทอด
พออยู่ในร้านเขาจะขาย20 ตัว 200นะ
20 ตัว 200 บาทโอ้โหทอดแล้วนะครับ
ทอดแล้วเพราะว่ามันหายากเพราะว่าเขา
โอ้ หายากแต่เนาะดูกันคุดละครับ
หายาก
อืม
ลูกบ่าวถ้าลูกบ่าวอยู่ลูกบ่าว มัน หาเก่ง
อ๋อครับ แต่ก็น่ากลัวนะครับคลื่นมันแฮง <laughs> ระวังนะครับเด้อ อ๋อมาละคลื่นมาละ <laughs> คลื่นแฮงขนาด <laughs> โอ้ก็ได้เรื่อยๆ นี่อย่างครับนี่ เอาได้อยู่ป่ามันคะ
อย่างนี้ครับขอดูหน่อยนะครับ
เฮ้ยอ่ะฝาลูก
อ๋อเป็นป่า
เราปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาไปปล่อยลูก น้ำมันดูดนะครับ ดูน้ำดีๆนะ เดี๋ยวน้ำจะดูด ลงทะเลนะขึ้นมาวิ่งก่อน ถอยมา <laughs>
ขอล่างได้ครับ
เอ๊ะนั่นน่ะ มาแล้วครับ <laughs> โอ้ โอ้ยกลัวน่ากลัว แต่ก็ม่วนนะครับเนี่ย ขึ้นมาแต่ละลูก ครับดูดีนะลูก อย่างไปแบบ นะครับ น้ำเขียว นะครับฟ้าครามเลย
ยังอันนี้ครับ
ตา อ้าว <laughs> แต่น้ำแห้งก็ระวังเนอะกินดีๆนะ
ถ้าเขาติดอยู่นี่เลยอ่ะ
อ้าวดูเอาไปสวิงก็ปออะไรเต้าไปเลย <laughs> เอ้นะครับสาวน้อย มาแอวตัวนะครับ มีวิธีใจสวิงตัก <laughs> ละอ่อนก็สนุกสนานกันนะครับ ก็หายากอันนั้นนะครับเนอะนี่ คนบอกสาวตัวขายในร้าน200โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับ น้ำมันแห้งใจสวิงตัก วิธีการนะครับ แล้วคืนมาเนี่ย ใจสวิงคูด นะครับ อ๋อมันตัวน้อยตรงนี้นะครับเนาะ
ตัวน้อย
อ๋อ ครับ <laughs> จักจั่นทะเลเนาะ กำลังเคยหันนะครับ บ้านออกมานะครับ
เขาเคย
ต้องสังเกตพอครับเนาะ
ครับผม ว้า
ครับระวังนะลูก โอ้หายากอะไรนะครับเนาะ ครับเขาท่าเปิ้นขายแป้งด้วยเนาะ ครับ มาลูก ครับ
ครับขอหาครับ
เฮ้อ อย่างตัวเป้าชัก <laughs> ควรหาในทราย กำลังเคยหันเนี่ยครับ อยากนั่นแหละ ครับ นี่เป็นตัวจักจั่นทะเล
ใช่ครับ เดี๋ยวผมไปให้ครับ
เดี๋ยวครับ เป็นกระดองแข็งอันนี้แหมลูกอันนี้แหม นะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศทางบนกันเนอะครับ เกือบตัน <laughs> อันนี้เราก็ได้มาปิกนิกกันนะครับเลยมาเก็บ จักจั่นทะเลเลย โอ้อยู่แถวภูเก็ตนะเขายังได้กินส้มตำเนาะฝีมือคนเหนือเขานะครับ <laughs> แม่ หลายคน รสชาติจะได้สั่งเลย <laughs> เอาแบบแซ่บๆ ส้ม ค่าเจือบด้วยบรรยากาศแบบนี้ พูดถึงงั้นน่ากลัวนะคืนนะ แห้ง คืนแห้ง <laughs> ผมเคยสู้เลย
แมงไม่แมงอ่ะ
อ้ำ
เอาวะ
ชิมหน่อยส้มตำ
เอาละ เออ
อร่อยมากเลยอ่ะเปรี้ยวเขาชอบเปรี้ยว
ค่ะนะครับมา อยู่นี่ต้องกินส้มตำด้วย
ข้าวเหนียว
อืม เนาะ ยำส้มตำนะส้มตำนะส้มตำบ้านเฮาอ่ะ
นะ ครับ ครับแม่น นะครับ เอาวิวข้างหลังเป็นทะเลกินส้มตำ
ได้เหรอ
อันนั้นทอดอร่อยมาก
<laughs>
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเอามากว้างวงนี้มันหน่อย
ครับกิน หมูทอด
เปรี้ยวกับเปรี้ยวขนาดเปรี้ยวเผ็ด
กระดูก
ครับ
เอ็นมันห้องเอ็นอ่อนอ่อน อ่อน
กระดูกอ่อน
ครับอยากเข้าเจ้า
ครับขาดอะไร กินวัวตะเสิร์ตอีกอะ
มันก็เกิด
<laughs>
ซื้อมาหลายลังแก
แต่ปากมันอยู่ในห้องในหมายเลย
<laughs> ไม่หรอก
ครับเขาจะตายกินเราเจ้าส้มตำ นะครับ ครับ ข้างหลัง ทะเลลมเย็นเย็นนะครับ วันนี้โชคดีแดดออก วันที่มาวันเสาร์ พายุเข้านะครับฝนตก หมดวัน รถเหี่ยวเลยนะครับ
โอน
นี่พักบกวักเหมือนกันนี่
ครับ
ไม่ทำกับมีแล้วครับเพ่เพ่
แค่นี้อ่ะ
กับ พัดไอ้พัดกูดกับพัดหนามยังมีขายเลย
นี่บกวักนะครับ
คล้ายๆโชนตั้งแต่เขาเรียกว่าโชน มันกินหมดแล้วเนาะ ครับ
เจอนี่เนาะ
ยอดเลยเนาะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเขาจะตามกลับกัน
ครับ
<laughs> เออลำลำลำครับครับ โอ้นะครับบรรยากาศสุดยอด
ใส่อันนั้น เขาใส่อันนั้นค่ะใส่แก้ว
อย่าให้เหี้ยเด้อ
เออครับต้มไก่ก็มีนะครับ อาหารเมืองบ้านเฮา อ้าวละครับอัน
เอาผ้าหัวอย่างแก้เดียว โอ้ย
<laughs>
เสีย
น้องเอาเสื้อลูกแล้วหนู ครับโอ้เนี่ยนะครับ มันจะหาง่ายๆเหมือนกันนะครับน้องเพิงแปลงอะ จักจั่นทะเล ครับ ทอดกรอบ
ในนี้ก็ได้
ยอด
เครื่องใน
นะครับ
แป้งถอดแล้วนะ
นะครับ
ตัวที่มีไข่อ่ะ
แล้วตัวใครเขาจะพอจะได้
ถ้า มีตัวไข่เนี่ยต้องแดงๆไข่มันอยู่ข้างหน้านะ
อ๋อ
ตัวใหญ่นี่คือตัวไข่
เว้ยครับ
ที่มีไข่แป้งจะแพง
อ๋อที่มีสีแดงๆ
ยุบเลยได้บอกใครกินเนาะ
อันนี้มันเหมือนไม่พิษนะครับเนาะ อ๋อ โอ้ครับเสียงเปิดไปซอกมาก็จะหาง่ายๆนะครับเนอะ ครับนี่กับบรรยากาศ ปิกนิกกันนะครับ
ฮะ
ข้าง ชายหาด
เอาทอดได้ละ
อันนี้เป็นห้องอาหารอย่างไรครับ
หาดทรายแก้วได้
หาดทรายแก้วครับ ยอด แต่คลื่นแห้งแล้วนะครับแห้งขนาด โอ้นี่มานะครับ อยู่หาดทรายแก้ว มันก็ ก็ท่าดีนะครับ
เป็นอย่างมันรถของแกแล้วว่ะ
ว่าน้ำมันใสนะครับใสแบบ ออกเขียวเขียวครามเลย
เข้าขังไกลนั่นเลย
นี่นะครับ ไอ้คมไอ้นก อย่างนั้น ไอ้นงนะครับกับไอ้นก ไปอยู่แถวบ้านภาษาเวียงเชียงรุ่งนะครับใกล้ๆกับ อ๋อ ปากซอยนะครับเนาะ ครับ โอ้นี่ตำรวจเด่นอาหารเลยนะโอ้ไอ้นบได้เหรอ <laughs> ไอ้นบไอ้นงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณจะนักนะครับเนอะไอ้นบไอ้นงนะครับเนาะ พี่ละเนาะครับเนาะ ปลาไม่เอว แล้วพี่สาวชื่ออย่างไรครับ
ดีแล้ว
พี่ลี อ๋อครับ
เอามุมกล้องนั่นแหละ
เออนี่กันน้องโอเนาะ นะครับ หลานสาว
แล้วเอากระถามา
พูดจะได้มันอยู่ประเทศไทยหมดแล้วนะ
<laughs>
เอากระถามา
เออครับ นี่ครับทีมงานของวันนี้ก็ขอบคุณจะนักนะครับเนอะที่ปลามาแอวเนาะ ตักปลามาพออันอย่างก็จักรจันทร์ทะเล ครับ
ดูกันเดี๋ยวของบ่หันจำบ่ได้ละ
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่บึ๊ดบึ๊ด
เออ
นี่ตุยอ่ะ
นี่นะครับ
อ๋อ
เนี่ยนะครับเป็นแมงกระดองคล้ายๆตัวจักรจันทร์
แหมมืดวันแรง
เออ คอยติดตามเมนูนะครับเนอะ
เมนูแรงเนาะ
ครับ ครับ
นี่ใคร
เออนะครับตัวแดงๆนี่เป็นตัวไข่
โอ้ยสงสารกับปล่อยดีกันนี่
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้า วันนี้เขาก็มาม่วนกันขนาดนะครับ ทีมงานเขาทุกๆคนก็ขอขอบคุณนะครับ มีโอกาสวันหน้าวันตาเขาต้องมาแหมหลอกจะมาเหมือนๆอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวปะกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
อุ้ยใจอ่ะรับตาม